บทที่ 752 คริสตัลล่มสลาย เธอจะทำอะไร จักรพรรดิเทียนหยางถามและเสียงของเขาก็ลดลงเล็กน้อยโดยไม่รู้ตัว จะเห็นได้ว่าเขากลัวจักรพรรดิปีศาจคริสตัล จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ถอนหายใจและกล่าวว่า โดยธรรมชาติแล้วเป็นการยืดอายุขัยของเธอด้วยวิธีพิเศษ เธอควรจะใช้พลังบางอย่างเพื่อให้จิตสำนึกของเธอลงไปในร่างใหม่ ดังนั้นจึงเป็นการปลูกฝังสายเลือดที่ยอดเยี่ยม ถ้าเธอทำได้รอดจากภัยร้ายได้จริงๆ ไม่จำเป็นต้องพูดจักรพรรดิก็เข้าใจสิ่งที่เขาหมายถึง เธอยังคงเมตตาเธอไม่ได้ทำลายโชคทั้งหมดและเธอยังคงปกป้องลานของบรรพบุรุษ มิฉะนั้นถ้าเธอหมดหวังฉันกลัวว่าโชคของภูเขาจิ้งจอกสวรรค์จะถูกทำลายในตอนนี้ แอละลานของบรรพบุรุษจะถูกทำลายก็ถูกทำลายลงเช่นกันอันตราย ดวงตาของจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ดูซับซ้อนเล็กน้อยถึงแม้จะมีจักรพรรดิจำนวนมากอยู่ก็ตามเมื่อถูกกล่าวถึงว่าจักรพรรดิปีศาจคริสตัลเป็นผู้ริเริ่มเหตุการณ์นี้ หัวใจของเขาก็ยังรู้สึกไม่สบายใจอยู่เล็กน้อย เขาจะไม่มีวันลืมความรู้สึกที่ครั้งหนึ่งเคยมีให้เมื่อเขาโตขึ้น จุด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 จิ้งจอกน้อยบรรพบุรุษของคุณบอกว่าคุณมีคุณสมบัติที่จะสืบทอดเสื้อคลุมของเขาและเชิญคุณให้กลายเป็นจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์คนต่อไป หญิงสาวสวมกระโปรงผ้ากอสสีขาวนั่งบนบัลลังก์ตรงกลางลานบรรพบุรุษ จักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์คนปัจจุบันเงยหน้าขึ้นและมองขึ้นไป มองไปที่หญิงสาวสวยที่ร่างกายปกคลุมไปด้วยแสงคริสตัล เธออดไม่ได้ที่จะรู้สึกตาพร่าอยู่ครู่หนึ่ง โตเร็วมากเกิดมาพร้อมแรงดึงดูดอย่างแรงกล้า แต่เมื่อเห็นคนตรงหน้าเขาไม่เห็นโชคของเธอราวกับว่าโชคของเธอกลายเป็นรุ้งที่เชื่อมกับท้องฟ้า จะไม่มีวันลืมภาพแรกนี้ในขณะนั้นใบหน้าของนางประทับอยู่ลึกในจิตใจและหัวใจ อะไรนะพูดอะไรไม่ได้ ไม่ฝ่าบาทข้าจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์เต็มไปด้วยความตึงเครียด เมื่อเผชิญหน้ากับเจ้าสำนักบรรพบุรุษ บุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเขาก็เป็นร่างจุติที่สมบูรณ์แบบของรุ่นราชินี 555 ดูเหมือนนะว่าเจ้าจะยังสาวบริสุทธิ์อยู่บ้าง ในเมื่อบรรพบุรุษของเจ้าเห็นคุณค่าเจ้ามาก เจ้าต้องรีบขยายพันธุ์เอาละกลับไปบอกบรรพบุรุษของเจ้าเถอะ ข้าเห็นด้วยช่างขี้อายจริงๆเจ้าตัวเล็กขี้อาย ไม่ว่าเมื่อใดจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์จะไม่มีวันลืมความตกใจเมื่อเห็นบุคคลนั้นเป็นครั้งแรก ใช่มันเป็นความตกใจชอคอต่อจิตวิญญาณดังนั้นไม่ว่าเมื่อใดในใจของเขาเขาไม่เคยเป็นศัตรูกับเธอแม้ว่าเธอจะอยู่ฝั่งตรงข้ามของตัวเอง แม้ว่าเธอจะทำลายความสำเร็จในการทำงานหนักมาหลายปีของเธอก็ตาม จนถึงขณะนี้เขาไม่สามารถใส่ใจที่จะเป็นศัตรูกับเธอได้ และเขาก็ระมัดระวังเล็กน้อยเมื่อพูดถึงเธอ และด้วยความคิดเช่นนั้นในบรรดาจักรพรรดิที่มีอยู่ไม่เพียงแต่จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์เท่านั้น ปัจจุบันจักรพรรดิที่เก่าแก่ที่สุดมีอายุประมาณ 2,000 ปี และจักรพรรดิปีศาจคริสตัลมีอายุมากกว่าพวกเขาพันปีภายใต้ความฉลาดของจักรพรรดิปีศาจคริสตัล สมัยก่อนมีกฎในราชสำนักซึ่งถูกกำหนดขึ้นเมื่อจักรพรรดิปีศาจคริสตัลเข้ารับตำแหน่งในราชสำนักของบรรพบุรุษเป็นการส่วนตัวจักรพรรดิทั้งหมดต้องต่อสู้กับนางหลังจากที่พวกเขากลายเป็นจักรพรรดิหลังจากการต่อสู้จักรพรรดิรายงานหน้าที่ของตนอันที่จริงนี่เป็นกระบวนการขององค์การพ่ายแพ้โดยธรรมชาติสำหรับจักรพรรดิมันยังคงสดในความทรงจำของพวกเขาแม้ว่าจะถูกทุบตีแต่ก็ยังมาจากคำแนะนำของบุคคลนี้ ความสามารถของจักรพรรดิอสูรคริสตัลเป็นแบบจำลองและความสามารถของคุณดีกว่าที่คุณใช้เรียนรู้จากตัวคุณเองและเรียนรู้จากศักยภาพในอนาคตและอนาคตของคุณสิ่งนี้มีบทบาทสำคัญในการเติบโตของจักรพรรดิเหล่านี้ดังนั้นจึงไม่มีการพูดเกินจริงที่จะบอกว่าจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ผู้นี้ซึ่งมีอายุมากกว่าพวกเขา 1,000 ปีเป็นครูเพียงครึ่งเดียวของพวกเขา อย่างไรก็ตามในขณะนี้จักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่องค์นี้ดูเหมือนจะมุ่งเป้าไปที่ราชสำนักของบรรพบุรุษทั้งหมดเพื่อที่เขาจะได้ดำเนินชีวิตต่อไปและเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ก็เกิดขึ้น แต่ถึงอย่างนั้นในตอนนี้จักรพรรดิก็ยังมองไปในทิศทางของภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่ใสสะอาดมีใครบ้างที่เป็นศัตรูกับบุคคลนี้จริงๆแม้แต่จักรพรรดิองค์เดียวก็ไม่สามารถพูดอะไรกับเธอได้ในเวลานี้ จักรพรรดิมากกว่าหนึ่งโหลตกอยู่ในความเงียบแต่เหมยกงจือไม่ได้ตื่นตระหนกเลย ในขณะนี้ทันใดนั้นในทิศทางของภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่ใสสะอาดมีแสงคริสตัลสว่างขึ้นในทันใดนั่นคือภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่ส่องแสงระยิบระยับและในทันทีลานบ้านของบรรพบุรุษทั้งหมดสามารถสัมผัสได้ถึงการรับบัพติศมาของความเฉลียวฉลาดนั้น ในเวลาเดียวกันในสภาศาลบรรพบุรุษลำแสงพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าราวกับสะท้อนด้วยรัศมีของภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่ใสสะอาดรัศมีอันแพรวๆพุ่งออกมาเบ่งบานด้วยความสดใสที่หาตัวจับยาก บนท้องฟ้าภายใต้แสงคริสตัลที่ควบแน่นร่างขนาดใหญ่ก็ค่อยๆโผล่ออกมา ร่างนั้นปกคลุมท้องฟ้าและดวงอาทิตย์ลำตัวยาวกว่า3 กิโลเมตรทั่วทั้งร่างนั้นใสและแพรวๆทุกเกล็ดบนร่างกายดูเหมือนจะแสดงถึงความงดงามของทั้งโลก อังยี่เสียงคำรามของมังกรที่หลงไหลดังก้องไปทั่วลานบ้านของบรรพบุรุษในเวลานี้สิ่งมีชีวิตเกือบทั้งหมดในลานบรรพบุรุษก็ล้มลงกับพื้นและบูชาเพราะพวกเขาตระหนักดีว่าเป็นอันดับหนึ่งของโลกจักรพรรดิอสูรคริสตัลผู้มีอำนาจทุกอย่าง แต่ในเวลานี้มังกรซึ่งมีความยาวลำตัวและปีกยาวเกิน 3,000 เมตรไม่ได้บังคับขู่เข็นใดๆมันค่อยๆก้มศีรษะลงและมองไปยังลานของบรรพบุรุษที่อยู่เบื้องล่างดูเหมือนจะมีความลังเลใจอย่างมากในสายตาของมันเขาพยักหน้าไปทางจักรพรรดิด้านล่าง วินาทีถัดมาร่างกายที่ใหญ่โตราวกับกระจกที่แตกสลายมีรอยแตกนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นในจิตสำนึกของจักรพรรดิทุกคนมีเสียงติ้งที่คมชัดทันทีหลังจากนั้นร่างขนาดใหญ่บนท้องฟ้าก็สลายตัวไปอย่างสิ้นเชิงกลายเป็นรังสีคริสตัลนับไม่ถ้วนและตกลงมาจากท้องฟ้าพุ่งตรงไปที่ลำแสงคริสตัลที่พุ่งสูงขึ้นในสภาศาลบรรพบุรุษ ในสภาศาลบรรพบุรุษเสาคริสตัลจักรพรรดิสวรรค์ซึ่งสูงเกิน 500 เมตรแล้วถูกยกขึ้นอีกครั้งเหนือเสาหลักจักรพรรดิสวรรค์ทั้งหมดเปล่งประกายด้วยรัศมีที่ไม่มีใครเทียบได้ จักรพรรดิทั้ง 15 องค์จ้องมองที่ฉากนี้อย่างตะลึงงันและพวกเขาต่างก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นต่อหน้าพวกเขา ริมฝีปากของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์สั่นสะท้านในขณะที่เขาพึมพำคริสตัลมงกุฎคริสตัลคุณร่วงหล่น ใช่เมื่อจักรพรรดิล้มลงเท่านั้นอำนาจสุดท้ายจะถูกนำมาประกอบกับเสาจักรพรรดิของเขาเองเพื่อให้เสาจักรพรรดิสามารถประทับร่องรอยการดำรงอยู่ของเขาเองและกลายเป็นเสาหลักแห่งลานของบรรพบุรุษ ด้วยการขึ้นของเสาสวรรค์ของจักรพรรดิคริสตัลโชคของสำนักบรรพบุรุษซึ่งอ่อนแอลงจากการบริโภคภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์ดูเหมือนจะกลับมามีเสถียรภาพอีกครั้งความรู้สึกสั่นไหวแบบเดิมหายไปและท้องฟ้าก็แจ่มใสอีกครั้ง อย่างไรก็ตามจากนี้ไปจะไม่มีจักรพรรดิอสูรคริสตัลในโลกนี้และจะไม่มีผู้ชี้นำที่มีอำนาจทุกอย่างในอนาคตอีกต่อไป ความโศกเศร้าที่อธิบายไม่ได้หยุดนิ่งทันทีในลานบ้านของบรรพบุรุษชั่วขณะหนึ่งฉันไม่รู้ว่ามีสัตว์กี่ตัวที่ทิ้งน้ำตาแห่งความเศร้าโศก ศาลบรรพบุรุษไม่รู้ว่าจักรพรรดิไม่ล่มสลายมากี่ปีแล้วนับประสาจักรพรรดิที่แข็งแกร่งที่สุดที่ล่วงลับไปแล้ว และเมื่อจักรพรรดิอสูรคริสตัลตัวใหญ่ล้มลงอย่างสมบูรณ์ดาวทั้งดวงก็สั่นสะท้าน เหมยกงจื่อยืนอยู่ข้างจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่มองดูแสงคริสตัลที่กระจัดกระจายอยู่บนท้องฟ้ามองเห็นจุดจบของราชินีรุ่นนี้และชั่วขณะหนึ่งเขาก็ไม่ได้ที่จะรู้สึกสับสนในเวลานี้จริงๆแล้วเธอกังวลใจมากขึ้นที่จะต้องการจากที่นี่และไปหาเขา จักรพรรดิปีศาจคริสตัลล้มลงอย่างกระทันหันในเวลานี้เกี่ยวอะไรกับเขาเป็นไปได้ไหมว่าเขาไม่รอดจากความทุกข์ยากของฟ้าร้องอย่างไรก็ตามเขาไม่รู้สึกอะไรจากดาบเทพอสูรเลยจริงๆเนื่องจากความกังวลที่เรียกว่าเป็นความโกลาหลในเวลานี้หัวใจของเธอไม่สบายใจราวกับถังที่แขวนอยู่15ถัง เงียบจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ปรับอารมณ์ของเขาก้มศีรษะและกล่าวด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง ตอนที่753ภูเขาคริสตัลความโศกเศร้าทั้งหมด การล่มสลายอย่างกระทันหันของจักรพรรดิปีศาจคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่ได้ยุติทุกสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้อย่างไม่ต้องสงสัยภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ใครจะถามอะไรได้ไม่ว่าคนผู้นี้จะทำอะไรนางก็ล้มลงแล้วและนางไม่มีทายาทใดๆเลยความผิดคืออะไรยิ่งไปกว่านั้นเธอยังใช้กำลังสุดท้ายเพื่อเสริมกำลังเสาจักรพรรดิคริสตัลทำให้เป็นเสาหลักจักรพรรดิแห่งแรกในประวัติศาสตร์และทำให้ลานบ้านของบรรพบุรุษมั่นคง โดยไม่คำนึงถึงข้อดีหรือข้อเสีย การตายของสิ่งนี้ดูเหมือนจะเป็นผลลัพธ์ที่ดีที่สุดของทั้งหมดนี้ แม้ว่ามันจะเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่สำหรับเผ่าจิ้งจอกสวรรค์แต่ในเวลานี้จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ก็ไม่สามารถเกลียดมันได้เลย จักรพรรดิทั้งหมดก้มศีรษะและอารมณ์ของพวกเขาแตกต่างกัน แต่พวกเขาทั้งหมดรู้สึกเศร้าแม้แต่จักรพรรดิที่มีอำนาจเทียบเท่าจักรพรรดิอสูรคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่ ในที่สุดก็ล้มลงในสายตาของพวกเขานี่เป็นผลโดยธรรมชาติของความล้มเหลวในการก้าวข้ามหายนะ ถ้ำแสงสว่างที่แปลกประหลาดเต็มไปในอากาศ และมีร่างหนึ่งปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆในวงกลมแห่งแสงและเงา มีแสงสีทองแปลกๆส่องประกายบนร่างกายของเขาแสงสีทองเหล่านี้ก็วูบวาบราวกับไฟฟ้า และจู่ๆก็ระเบิดเป็นสีอื่นๆ ซึ่งดูไม่เสถียรมากรูปแบบแสงที่เกิดจากรังสีของแสงปรากฏขึ้นและหายไปเหมือนรอยแตกเมื่อเปิดเครื่องลายคราม ถังซานรองรับร่างกายของเขาและนั่งคุกเข่าลง ใบหน้าของเขาดูโล่งใจ แม้ว่าทุกอย่างจะอยู่ในการคำนวณของเขาและดำเนินการตามแผนของเขา แต่ในที่สุดเขาก็ผ่านขั้นตอนที่ยากที่สุดตั้งแต่เขามายังโลกนี้ ตอนนี้เขาสามารถถอนหายใจด้วยความโล่งอกเท่านั้น พื้นที่สั่นไหวและดวงตาของจริงๆก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าเขาอย่างซับซ้อน ในเวลานี้ร่างกายของจริงๆแข็งทื่อและเธอไม่ได้รู้สึกผิดเพียงครึ่งเดียว จักรพรรดิอสูรคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่ได้ล่มสลายแล้ว จริงๆกล่าวเบาๆ ถังซานมองจริงๆอย่างลึกซึ้งและพูดว่า ดูเหมือนนะว่าคุณตัดสินใจแล้วคุณแน่ใจหรือว่าคุณจะไม่อยู่ข้างหลัง จริงๆพูดอย่างขมขื่น จะมีที่ไหนสักแห่งที่จะอยู่เมื่อฉันติดตามคุณเพื่อเป็นพระเจ้าจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของฉันก็เสถียรอย่างสมบูรณ์ที่ด้านข้างของคุณและไม่สามารถรักษาไว้ที่นั่นได้ ฉันเปลี่ยนพลังที่เหลือเป็นเปิดแบบบูรณาการ สู่เสาจักรพรรดิหากมีโอกาสได้เข้าไปในลานของบรรพบุรุษในอนาคต พลังส่วนนั้นยังใช้ได้สำหรับคุณ ซึ่งเป็นค่าคุ้มครองที่ฉันให้คุณ นอกจากนี้การล้มของฉันยังถือว่าทำให้ครั้งนี้เป็นเรื่องใหญ่สำหรับเธอ คำอธิบายที่ได้รับจากการเคลื่อนไหว มิฉะนั้นพวกเขาจะต้องรู้เสมอว่าภัยพิบัติอยู่เหนือหายนะได้สำเร็จหรือไม่ และฉันถือได้ว่าเป็นการเช็ดทำความสะอาดของคุณแทนคุณ ถังซานยิ้มและพูดว่า คุณคุยกับพ่อได้ยังไงไม่เล็กไม่ใหญ่ จริงๆกลอกตาและพูดว่า ฉันมีชีวิตอยู่มานับพันปีแล้ว และเธออายมากที่จะเป็นพ่อของฉัน ถังซานมองลึกๆแล้วพูดว่า ถ้าฉันนับเวลาบนดาวดวงนี้นับชาติที่แล้วไม่รู้ว่าตัวเองแก่กว่าเธอแค่ไหน เรียกฉันว่าพ่อก็ไม่เสียหาย โอเคไม่ต้องพูดแล้วฉันต้องการอาณาจักรที่มั่นคงการทำลายล้างครั้งใหญ่นั้นครอบงำเกินไป และพลังทำลายล้างของมันยังคงโหมกระหน่ำอยู่ในร่างกายของฉัน เพื่อดับทุกข์ได้อย่างแท้จริง จริงๆมองดูเขาด้วยความสนใจและกล่าวว่า หลังจากรอดพ้นจากภัยพิบัติจากฟ้าร้องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนี้ ฉันอยากรู้ว่าตอนนี้คุณมีพลังมากแค่ไหน ถังซานกล่าวว่ามันไม่ดีเท่าจักรพรรดิอย่างแน่นอนแต่ควรจะมากเกินพอที่จะปกป้องตัวเองได้ จริงๆกล่าวว่าการล่มสลายของฉันจะทำให้ดาวสามารถรองรับจักรพรรดิใหม่ได้อย่างน้อย2 คนหรืออย่างหลังเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่คุณต้องให้กำลังใจอย่าลืมสิ่งที่คุณสัญญากับฉันไว้คุณจะพาฉันจะกลับไปอาณาจักรพระเจ้าของคุณและฉันจะไม่ตาย ถังซานยิ้มและพยักหน้าอย่ากังวลหากเป็นก่อนเกิดภัยพิบัติฉันไม่มั่นใจจริงๆว่าฉันจะทำสิ่งนี้ได้แต่ตอนนี้ฉันแน่ใจแล้ว รีบไปฝึกกันเถอะหลังจากพูดจบร่างของจีงอจีงอก็แกว่งไปมากลายเป็นลำแสงผสานเข้ากับร่างของถังซานทันทีและหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ถังซานจ้องเข้าไปข้างในรู้สึกถึงสถานะปัจจุบันของเขาในกระบวนการข้ามการโจรกรรมพลังแห่งสายเลือดของเขาได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างน่าสะพรึงกลัวหลังจากรับบัพติศมาของเก้าสวรรค์และการทำลายล้างอันยิ่งใหญ่10แผ่นดินและการทำลายล้างจากความทุกข์ทรมานจากสวรรค์ ในเวลานี้จักรพรรดิเงินครามนั่งอยู่ตรงกลางหยดน้ำแห่งความโกลาหลนั้นได้กลับสู่ย่าจักรพรรดิเงินสีน้ำเงินซึ่งเป็นสิ่งล้ำค่าที่สุดสำหรับถังซานด้วยปราณที่วุ่นวายนี้เขาเทียบเท่ากับการได้รับพลังปราณโดยกำเนิดจากทั้งดาวซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการฝึกฝนและฟื้นฟูในอนาคตของเขา โดยมีจักรพรรดิสีเงินครามเป็นศูนย์กลางรอยประทับของสายเลือดทั้ง8ล้อมรอบไม่เพียงแค่นั้นแต่มีที่นั่งว่างที่นั่งที่ว่างเปล่านี้หมายความว่าถังซานสามารถรวมเข้ากับสายเลือดใหม่อีกครั้งเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับตัวเอง ครั้งนี้สำหรับถังซานมันไม่ง่ายเหมือนกับการเป็นเทพเจ้าเขายังประสบความสำเร็จในการฝึกฝนความสามารถบางอย่างที่ยากต่อการฝึกฝนมาก่อนผ่านบัพติศมาของความทุกข์ยากด้วยสายฟ้าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือหยินและหยางฉีที่ผสานเข้ากับจักรพรรดิเงินสีน้ำเงินแห่งความโกลาหล หอคอยแห่งกาลเวลาและอวกาศได้รับการล้างบาปภายใต้การชี้นำโดยเจตนาของถังซานหอคอยแห่งกาลเวลาและอวกาศได้รวมเข้ากับเขาและตอนนี้ได้เชื่อมโยงนกยูงของถังซานอย่างสมบูรณ์บีคอนเวลาทำให้สองสายเลือดนี้ถูกตราหน้าว่ามีความเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับบีคอนเวลา ด้วยความช่วยเหลือของบีคอนเวลาแม้ว่าพวกเขาจะยังไม่ถึงระดับของสายเลือดสุดยอดอย่างน้อยการเปลี่ยนแปลงเวลาได้รับการอัปเกรดเป็นขอบเขตของสายเลือดระดับแรกและการเปลี่ยนแปลงของนกยูงก็ดีขึ้นมากเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการควบคุมเวลาหรือพื้นที่นั้นแข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อนมากเครื่องหมายชีพจรอื่นๆได้รับการแบ่งเบาบรรเทาที่แข็งแกร่งและแต่ละอันได้รับการปรับปรุงให้อยู่ในระดับที่แตกต่างกันสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเปลี่ยนแปลงของทะเลแห่งวิญญาณเป็นจิตสำนึก ก่อนหน้านั้นทุกครั้งที่ถังซานใช้ความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์มันคือการบริโภคล้วนๆจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งในที่สุดก็เปลี่ยนผ่านการประสานกันของพลังทางจิตวิญญาณใช้น้อยลงเล็กน้อยแต่ตอนนี้แตกต่างออกไป ในทะเลแห่งจิตสำนึกแห่งพระเจ้าของถังซานแสงและเงาของตรีศูลแห่งเทพสมุทรกลายเป็นของแข็งอย่างสมบูรณ์ และเขายังคงใช้อาวุธขั้นเทพนี้ในชีวิตก่อนหน้านี้เป็นแก่นของจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาเพื่อสร้างทะเลแห่งจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ ในทะเลแห่งจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์คลื่นนั้นปั่นป่วนและพลังทางวิญญาณได้แปรสภาพเป็นจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์อย่างสมบูรณ์ก่อตัวเป็นวัฏจักรของมันเองในอนาคตจำเป็นเท่านั้นที่จะขยายทะเลแห่งจิตสำนึกของพระเจ้าอย่างต่อเนื่องและจิตสำนึกของพระเจ้าจะมีมากขึ้นตามธรรมชาติ ไม่เพียงเท่านั้นถังซานยังได้เสร็จสิ้นการฝึกฝนร่างกายสีทองที่ปราศจากการรั่วไหลในกระบวนการก้าวข้ามภัยพิบัติและหล่อหลอมให้ร่างกายเป็นเทพเจ้าโดยตรงในแง่ของความแข็งแกร่งทางกายภาพเขาสามารถกล่าวได้ว่าเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในดาวฟ้าหลันแม้ว่าเขาจะเป็นจักรพรรดิ แต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะแซงหน้าเขาด้วยความแข็งแกร่งทางกายภาพมิฉะนั้นมันจะเป็นมากกว่าแค่รอยร้าวบนร่างกายของเขาในตอนนี้พลังทำลายล้างขององค์การทำลายล้างของเก้าสวรรค์และการทำลายล้าง10โลกความทุกข์ยากจากสวรรค์นั้นง่ายต่อการแบกรับหรือรักษาไว้อย่างนั้นหรือ หลังจากการเปลี่ยนแปลงนี้เขาได้เกิดใหม่อย่างแท้จริงหลั่งเลือดในครรภ์และกลายเป็นพระเจ้าตามระดับพลังงานของโลกนี้เขาเทียบเท่ากับจุดสูงสุดของนักรบระดับ10และไม่มีใครรู้ว่าแข็งแกร่งกว่าระดับ10ธรรมดากี่เท่าสายเลือดแต่ละยี่ห้อเทียบเท่ากับยอดสูงสุดอันดับที่10และสายเลือดที่ยอดเยี่ยม2สายสามารถทำให้เขาเทียบเท่ากับราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่ได้การรวมกันของพลังของรอยประทับทั้ง9คือความแข็งแกร่งที่แท้จริงของถังซานยิ่งไปกว่านั้นเขายังมีประสบการณ์การต่อสู้ในฐานะเทพราชาในชีวิตก่อนหน้านี้และเข้าใจพลังต่างๆอย่างลึกซึ้งในเวลาต่อมาเส้นทางสู่จักรพรรดิจะไร้ขอบเขต แน่นอนสำหรับตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดคือการย่อยความทุกข์ยากของฟ้าร้องให้สมบูรณ์รวมศิลปะเสวียนเทียนที่ได้รับจากภัยพิบัติจากฟ้าร้องเพื่อดำเนินการด้วยตัวมันเองและพลังเลือดในร่างกายก็พุ่งพล่านและเริ่มซ่อมแซมตัวเองรัศมีสีแดงทองที่เล็ดลอดออกมาจากตรานกฟีนิกซ์เพลิงอมตะควบคู่ไปกับหยินและหยางฉีที่เล็ดลอดออกมาจากจักรพรรดิเงินสีน้ำเงินแห่งความโกลาหลเป็นวิธีการซ่อมแซมที่ดีที่สุด